เราเอาเป็นว่าผมจะซื้อคิงคอบบ้าแล้วกัน ก็จะเพิ่มเติมตรงบูรณพลขึ้นมานะครับโอ้ย เฮ้ยทำไม เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ ในวันนี้เรามาอยู่กับซาสตูดิโอนะครับ ก็ วันนี้เราจะมา พาไปชม map 4KINGS นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ทำให้ช่องผมคนติดตามขึ้น100 sub สักทีนะครับ ก็เป็น map ที่อัปเดตมาไกลแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้กระแส 4KINGS กำลังดังเลย โอเคนะครับ เราจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรใหม่ ๆ มาบ้างนะครับ เราก็มาอยู่กันใน map แล้วนะฮะ ก็ จะเห็นได้ว่า เราจะมาเกิดในน่าจะโรงพยาบาลแหละมั้ง จากปกติที่เราจะเกิดอยู่ที่กลางถนน ต่อไปเราจะมาดูทีมกัน ก็จะมีปุ่มพวกนี้มา ก็คือก็มานานแล้วแหละ ก็จะมี emote ก็จะมีพวกนี้แหละ ก็จะมีหมอบนอน กอดอก นั่ง เคารพ นั่งสองซีวอล์กใช่ป่าวะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ นั่นแหละ อ่านไม่ออก เชิด ชี้หน้า ไหว้ แกล้งตาย แกล้งตายเป็นไงวะ กูเชื่ออยู่ แล้วก็หมอบ มีแอนิเมชันด้วย อ๋อ ไม่ใช่หมอบ มอบ โอเค โอเค ขอโทษ ขอโทษ ไม่ใช่พิมพ์ผิด พูดผิด ก็จะมีวิธีเล่นนะฮะ <coughs> เนี่ยวิธีหาตังค์นะครับ ผมก็ไปฟาร์มตังค์มาแล้วนะ ตอนนี้ ก็มีตังค์อยู่ประมาณ 2,000 กว่า ก็จะมีทีมเหมือนเดิมนะก็จะมีอินทราอาชีวศึกษา ประชาชื่น กนกอาชีวะ บุรณพลนะครับ
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่
ก็เราจะไปเลือกทีมเป็น ประชาชื่นแล้วกัน โอเค เห็นได้ว่าเทคโนโลยีประชาชื่นเปลี่ยนไปนะครับ ก็ เราจะขอปิดหน้าตรงนี้ก่อนแล้วกัน เปลี่ยนไปนะก็จะมีด้านตรงนี้ก็คือหน้าตรงนี้คือผมซื้อ game pass ตัว Boombox แล้วแหละ ก็มันถึงจะมีตรงนี้มาครับ ส่วนเพลงก็น่าจะติดลิขสิทธิ์พอสมควร เนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนไปเยอะนะ ก็สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ใครไม่รู้นะครับว่าเทคโนโลยีประชาชื่นแต่ก่อนเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูคลิปของผมได้นะ ก็ จะเป็นงั้นแหละก่อนอัปเดต เราจะมาหาซื้ออาวุธก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมไม่จัดการเขาเขาก็จัดการผมเลย เอาเป็นว่าเราจะมา อธิบายให้ฟังก่อนว่าอาวุธแต่ละอย่างก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีคิงคอบบ้า700 บาท ไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ300 มีดสปาต้า650 มีดปริซอง100 ปืนปากกา150ไม้เบสบอล300 ปืนอีโบ650 แล้วก็ประแจเขาเรียกประแจป่ะวะประแจอะไรมั้ง350นะครับ โอ้มีคนติด บั๊กไม่ก็เน็ตผมช้าอะไรมั้ง10มีดบริซอง มีดบริซอง มีดบริซองเราเอาเป็นว่าผมจะซื้อคิงคอบบ้าแล้วกัน โอเคเราจะ มาโอ้ยลืมไปมีตรงนี้ด้วยมีกีตาร์
พวกชาตินรกไอสัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไม่รู้มาทำไมเอามาตีหัวเหรอ250แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นหัวเข็มขัดนะแล้วก็ เป็นหน้าตาก็จะมีหน้าตาใส่แว่นซึ่ง ผมก็ไปซื้อแว่นมาใส่แล้วโอ้โห ถ้ารู้ว่าอัปเดตมาอย่างนี้นะผมไม่ซื้อมาใส่หรอก เอาล่ะเราจะมาลองซื้อของใหม่ๆ โอเคนะครับเหมือนเราจะเจอกนกอาชีวะนะครับ โอ้เมื่อกี้เผลอกดยิงไปนะครับหนึ่งนัดอุ้ยเจอกนกเจอกนกอ๋อนี่ประชาชื่นเหมือนกัน กนกวิ่งตามกนกวิ่งตามกนกวิ่งตามยิงสิครับรออะไรล่ะ หมดไปครึ่งหลอด ยิงไปเลยเอ้ยตายเหรอ เฮ้ยเลือดแดง ก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะเน็ตมันช้าโอ้กนกตายว่ะ ก็ขอบคุณมากนะเพื่อนนะเดี๋ยวมีแจ้งเตือนอะไรมาด้วย ไปต่อไปหาโจทย์ต่อขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็จะเพิ่ม ตรงนี้มาด้วยนะก็คือเป็นภาพเขียนบนกำแพงนะครับ เพื่อนจนวันตายเฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย อ๋อไปแล้ว ก็จะเพิ่มสะพานลอยมาด้วยนะฮะตรงนี้ฮะก็ เป็นตาข่ายนะก็ทำดีนะฮะทำเหมือนมากเลย เหมือนเดิมนะครับก็จะมีอะไรเนี่ย อ๋อขวาน ตรงนั้นก็มีดสปาร์ตาเหมือนเดิม ปีนเว้ยว่ะ อันนี้ก็ปืนปากกา150โอ้ เมื่อก่อนมันมีปืนปากกามาให้นะก็คือจะมาอยู่ข้างๆหมัดเลย เนี่ยนี่คือหมัด ก็บวกสนับมือด้วยแหละ แล้วตอนนี้ก็คือเขาเอาออกไปแล้วก็คือเราต้องเก็บตังค์ ฟาร์มตังค์เดี๋ยว ล้อมมาอยู่ด้านในเดี๋ยวนะ บั๊กแน่ๆโอ้ อะไรล่ะเนี่ย ยิงกันไหมเอาเป็นว่าเราจะไม่ยิงผู้บริสุทธิ์ ไม่ยิงจริงๆนะ ไม่ยิงเลย
Run.
ไม่ยิงจริงๆไม่ยิงเลย ไม่ยิงเลยกูหนีเลยรู้สึกว่ามันเล็งสูงมาก เราต้องกะเอานะครับ หนึ่งนัดแตกหนึ่งเอ้ยตายเปล่า เออเอา
What the fuck?
อ๋อไอ้นี่ตายละนี่ครับก็จะเพิ่มเติมตรงบูรณพลขึ้นมาครับโอ้ย เฮ้ยทำไมเน็ตช้าจังเลย ผมชอบปืนคิงคอบราว่ะ ยิงได้มันมากเลย ยิงเอาโดนไปดีโดนไปดี โดนไปดี เล็งเลย แต่เป็นวัดนะ วัดก็ไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรมา บ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบุรณพลนะครับ ก็จะเหมือนของเทคโนประชาชื่นเลย แต่ว่า ตอนนี้เราวิ่งวิ่งก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันมาสองคนเดี๋ยวเราตายก่อนนะครับ ว้ายไปแล้ว ส่วนตรงนี้นะก็จะเพิ่ม สถานีตำรวจเข้ามานะ ส่วนคนที่จะเป็นตำรวจนะก็ สามารถเป็นได้นะ ก็รายละเอียด มาดูใน map เอานะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ให้นะ ส่วนตรงนี้ก็ ว้าวโค้ซะด้วย อุ้ย2,500เลยเหรอแพงแล้วเนี่ย ดูกันว่าคนส่วนใหญ่เขาไปเล่นที่ไหน เดี๋ยวเราขอดูรายชื่อก่อนนะ เดี๋ยวกดผิดนี่หว่า เราจะมาดู ประชาชนก็น้อยโอ้กนกเยอะมาก หน้ากนกชัวร์ไม่ก็หน้าอิน อันนี้ก็ ระเบิดปิงปอง นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถึงผมจะไม่เคยใช้ก็ตามอ่ะ ผมจะเอาไว้โยนเล่นนะ ตรงนี้ก็ร้านกาแฟนะ เราจะมาสอนหาตังค์เล็กๆน้อยๆก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะ ทำไมมันขึ้น E วะทำไมไม่ขึ้นให้กด E วะหรือว่าบั๊ก ไม่บั๊กก็เนี่ยผม ช้าแน่ๆ ขอจบไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่า อะไรล่ะ ไม่พูดผิดพูดผิด ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะ ก็เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ ก็ถ้าใครอยากให้มี EP 2ก็ คอมเมนต์มากันนะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆรีวิวยังไม่หมดเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ผมแซสตูดิโอก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ก็ ขอบคุณที่ อยู่ มาด้วยกันจนถึง100 sub นะ ก็เป็น100 sub แรกในชีวิตผมเลยนะ ผมไม่เคย ได้100 sub สักครั้งนะ ก็ขอบคุณแล้วกันนะ ส่วน Q&A ก็ผมก็ เปิดรับตั้งแต่ ต้นปี 2021 ก็ไม่ได้ทำสักที ก็ขอโทษนะที่ช้าหน่อยก็ ขอโทษทีที่ผม ขี้เกียจนะ ก็ตอนนี้ผมก็จะเริ่มกลับมาทำช่องแล้ว เพราะว่า คนดูเริ่มเยอะขึ้นอ่ะ กลัวคนเขาจะเบื่อผมก่อนนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสำหรับ วันนี้ขอบคุณครับ